สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน สวัสดีครับ ชาวราศีเมษทุกท่านนะครับ ชาวราศีเมษเป็นราศีแรกของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีเมษก็คือแกะ คนที่เกิดในราศีเมษมีลักษณะดื้อรั้น เอาแต่ใจ คิดบวกและชอบพึ่งพาตนเอง คนที่เกิดในราศีนี้มีความแข็งแกร่งและมีพลังขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ด้วยความที่เป็นราศีแรกของจักรราศี ชาวราศีเมษจึงมักมีลักษณะโดดเด่นคือเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรสักอย่างที่มีพลังพุ่งพล่าน ชาวราศีเมษมักมองหาความเปลี่ยนแปลง ความรวดเร็ว และการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง พวกเขามักเป็นที่หนึ่งในทุกๆเรื่อง ตั้งแต่เรื่องงานจนถึงเรื่องการเข้าสังคม ต้องขอบคุณดาวอังคารที่ทำให้ชาวราศีเมษเป็นราศีที่มีความกระตือรือร้นมากที่สุดราศีหนึ่งในจักรราศี ดังนั้นคนที่เกิดในราศีนี้มักแสวงหาคำตอบของคำถามที่เกี่ยวกับความเป็นปัจเจกและความจริงในธรรมชาติ หรืออริยปรัชญาซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดของการเกิดมาในโลกใบนี้ สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่อาจารย์ได้หยิบหัวข้อเกี่ยวกับข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะสื่ออะไรถึงท่านในช่วงนี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟัง อาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมาว่าการทำคลิปแบบนี้ การทำนายทายทักแบบนี้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ไม่ได้ทำนายดวงหรือทำนายเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงกับบางท่านและก็ไม่ตรงกับบางท่านนะ เนื่องจากว่าเป็นพลังงานโดยรวมเป็นการตั้งจิตอธิษฐานให้กับบุคคลทั่วไปนะ ที่มีบุญสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะได้เปิดเข้ามารับฟังนะครับ เอาละครับ ในพลังงานเกี่ยวกับตัวตนของท่านนะครับ ใน ช่วงที่ผ่านๆมานะถือว่าพวกท่านนั้นนะครับ ได้เจอกับอะไรที่หลายๆอย่างทำให้ชีวิตนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ บางคนก็ต้องออกจากงานนะครับในช่วงก่อนสิ้นปีบางคนก็ต้องป่วยหรือมีเหตุอะไรทำให้จะต้องปรับเปลี่ยนความคิดนะครับนั่นคือ เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องได้เจอนะครับเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วว่าถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับถึงแม้ว่าบางท่านนั้นไม่อยากจะเปลี่ยน มัน รู้ว่ามันเป็นสิ่งไม่ดี ต่อกับชีวิตตัวเองแต่ก็เปลี่ยนไม่ได้แต่ผลสุดท้ายนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ดลบันดาลให้มีเหตุ อันควรที่จะต้องเกิดกับตัวท่านเพื่อให้ท่านนั้นจะได้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับ สิ่งที่ปรับเปลี่ยนนี้จะเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตของท่านนะ ก็พลังงานขึ้นมาแบบนี้อาจารย์ก็จะขอหยิบยกตัวอย่างเช่นบางคนนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างใช้เงินเก่งนะในช่วงที่ผ่านมา รู้ว่าการใช้เงินนั้นมันทำให้ชีวิตตัวเองขัดสนแต่ก็เลิกพฤติกรรมใช้เงินไม่ได้นะครับจนมาในช่วงสิ้นปีในช่วงหลังๆมาทำให้สุขภาพของตัวเองก็เริ่มแย่ลงทำให้ต้องได้ใช้เงินนะครับและเมื่อใช้เงินในการรักษาเงินนั้นก็หมดไปผลสุดท้ายจึงรู้ว่าอ๋อเงินนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเป็นสิ่งที่ควรจะประหยัดอันนี้คือยกตัวอย่างนะก็ทำให้หลายๆท่านนะครับปรับเปลี่ยนความคิดแล้วเลิกพฤติกรรมการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยได้นะครับ และอีกบางกลุ่มก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีซิกเซนส์อยู่เหมือนกันนะ และ เหมือนคนกลุ่มนี้จะรู้อะไร หลายๆอย่างนะครับว่าควรไม่ควรหรืออะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับนี่ก็คือพลังงานของพวกท่านนะถ้าตรงก็ฟังต่อได้เลยนะครับ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะสื่อถึงตัวท่านนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านตามพลังงานไพ่ที่เปิดไว้นะท่านอยากจะสื่อว่า ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะที่ตาที่สามของพวกท่านนั้นกำลังจะเปิด ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้หรือบางท่านก็ได้เปิดขึ้นแล้ว เปิดมาโดยที่ทุกท่านไม่ไม่รู้ตัวนะครับเนื่องด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างบีบบังคับให้ตาที่สามท่านนั้นต้องเปิดขึ้นมานะครับและสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เปิดนะก็ขอให้เร่งในการสวดมนต์ทำสมาธิเพิ่มนะครับในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ถือว่าพลังงานของพวกท่านมาแรงมากนะครับมีโอกาสที่จะเปิดเมื่อเปิดแล้วท่านจะได้รู้สิ่งที่ตัวตน ลึกๆข้างในของท่านนั้นต้องการที่จะทำอะไรจริงๆ เกิดมาเพื่อทำอะไรจริงๆนะครับ และ ขณะที่บางท่านที่ฟังคลิปในตอนนี้ ตาที่สามก็ได้เปิดแล้ว ก็รู้ตัวเองแล้วว่าควรจะตั้งหน้าตั้งตาทำอะไรต่อไปนะครับ อันนี้อาจารย์ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และพลังงานต่อมานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนท่านก็อยากจะบอกว่า สิ่งอะไรก็ตามนะที่ พวกท่านคิดอยากจะทำภายในปีใหม่นี้ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ สิ่งที่คิดไว้ที่ติดที่ค้างคาอยู่ในใจนะครับ ให้ลงมือทำได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ พวกท่านจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ทำอะไรดีๆนะครับ จะมีความช่วยเหลือมากมายเข้ามาหาในอนาคตนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกท่านคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มาก สิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านก็คือความสุขนะครับ เอาละครับ อาจารย์ก็จะขอพูดไว้เพียงเท่านี้ หนึ่งถึงสาม ข้อนะ เป็นพลังงานดีๆที่จับได้แล้วก็ที่อยากจะเอามาสื่อให้ได้ รับฟังกันนะครับ และก่อนจากก็ต้องฝากไว้กับทุกท่านนะที่มาเดินทางมาในสายนี้สายในเรื่องของจิตวิญญาณนะครับ หากได้ฟังแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ออกไปเพื่อที่ท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะ เมื่อเขาฟังแล้วเขามีความสุขเขามีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะครับ มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับ สุดท้ายก่อนจาก อาจารย์ก็ต้องขออวยพรให้กับทุกๆท่านนะครับ จงมีสุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลจากโรคร้ายในปัจจุบันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ